177 กับ 165 ครับส่วนสูงครับ
10 เซนครับมีแน่ ตามกันต่อนะครับยก3สิงห์พิชิตกับก้องเมธีครับ
เอามาดูกันนะครับยกนี้นี่ดูว่าทางด้านของสิงห์พิชิตนี่ทางทีมงานบอกให้เดินเบียดเดินให้เร็วนะครับปล้ำในอย่าอยู่ห่างเอาละครับพยายามจะปล้ำในตีเข่าแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับโอ้โหวันนี้ก้องเมธีทั้งนอกทั้งในนะครับวงในนี่ก็ไล่แขนดีเหลือเกินแล้วก็มีแข้งซ้ายสลับเอาละครับดูสิงห์พิชิตพยายามจะเบียดปล้ำในนี่แหละครับเป็นทางก้องเมธีที่ตอนนี้นี่ดูว่าจับได้เปรียบจับได้สวยด้วยครับ
ชัยยาไหมทั้งนอกทั้งในครับต้องเดินจับเลยครับสิงห์พิชิตครับอยู่นอกไม่ได้ครับแกตอดเนี่ยครับตอดช่วงล่างไปเรื่อยครับพอวงในมีศอกครับดักเอาไว้ครับป้ายหน้าขวางหน้าครับก้องเมธีสิงห์พิชิตตีได้ไม่ได้ตีเข่าขวามาครับก้องเมธีแทงเข่าซ้ายคืน
โอ้ดูจังหวะล็อกครับตอนนี้จับได้เปรียบบ้างแล้วนะครับจับได้เปรียบบ้างแล้วนะครับสิงห์พิชิตโอ้โหอาวุธมวยนี่ถือว่าทันกันครับ วงในครับตอนนี้สงครามเข่าเริ่มแล้วครับยัดเข้าไปครับ วัดกันที่ความแกร่งมีศอกด้วยนะครับสิงห์พิชิต
โอ้โหขวางแลกกันเลยนะครับไม่มีใครยอมใครนะครับขวางหน้าแทงเข่าแลกกันเจ็บๆทั้งนั้นตอนนี้สิงห์พิชิตเริ่มจะแรงขึ้นมานะครับวงในเรียกว่าปล้ำในแล้วก็มีศอกสลับด้วยมาไม่สนยังชนตลอดนะครับทางด้านของสิงห์พิชิตก้องเมธีโอ้โหเสียบลูกนี้สวยครับทางด้านของสิงห์พิชิต
เครื่องร้อนแล้วครับ นี่แข้งหน้านะครับ เบิกทางนำไปก่อนครับหมายที่วงในอ้าวจะปักศอกครับจะปักศอกโดนแทงเข่าแล้วนี่ครับก้องเมธีก็ศอกคืนมาเหมือนกันครับวงใน ขวางเอาไว้ไม่สนใจครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวาครับก้องเมธีมีโต้คืนสิงห์พิชิตว่ายังไงสิงห์พิชิตว่ายังไงครับตีเข่าซ้ายก้องเมธีจับได้เปรียบครับสิงห์พิชิตตีมาก้องเมธียัดคืนเหมือนกันครับโอ้โห
ยกนี้ 100% แล้วครับอาวุธมวย 100% แล้วนะครับสิงห์พิชิตเร่งเต็มที่ครับโอ้โหดักแทงสวยเอ้าจังหวะนี้สิงห์พิชิตมาโดนหักล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับ
ดูว่าก้องเมธีนี่มีเหลี่ยมมาช่วยด้วยนะครับเอาละครับวงในนี่พยายามไล่แขนดูไล่แขนสิงห์พิชิตนี่ต้องคล้องมัดอย่างเดียวตีนะครับโอ้ยดูยังตีได้ไม่ถนัดนี่แหละครับยกกำแพงหน้ากั้นไว้เลยนะครับทางด้านของก้องเมธี
เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าวงในเนี่ยทางด้านของสิงห์พิชิตแรงขึ้นมาครับแต่ว่าจังหวะขาลอยต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าก้องเมธีเองมีเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับเอาเตะซ้ายหลุดแล้วนี่ครับโอ้โหกระโจนเข้ามาเลยครับออส
สุดๆครับ ตอนนี้นี่5ดาวแล้วนะครับ คุณภาพ5ดาวแล้วครับ โอ้โหแลกกันไม่หยุดอ่ะยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่ครับสิงห์พิชิตตี ดูในครับก้องเมธีก็ไม่ยอมให้ตีฝ่ายเดียวยัดคืนมาครับ วัดกันที่ความแกร่งโอ้โหข้อแขนของทั้งคู่นี่ถือว่าสุดยอดครับถึงจุดนี้สุดยอดทั้งคู่ครับ
สิงห์พิชิตนี่พยายามจะเร่งนะครับโอ้แต่ว่าโดนโต้ตลอดเหมือนกันเดี๋ยวมาพบกันในยกที่4ครับ
ลุยต่อครับเดินต่อครับสิงห์พิชิตประเภทว่าตียันเช้าหน้าบ้านแขวนป้ายว่ารับจ้างตีเข่า24 ชั่วโมงอยู่แล้วครับเดินต้องเดินอย่างเดียวแบบนี้แหละครับ
เอา เรียกว่ามียาฉีดมาแล้ว 200,000 บาทนะครับให้ทางด้านของสิงห์พิชิตตอนนี้ครับเอาละครับก็พยายามจะเร่งตีเข่าโอ้โหแต่ดูลูกขวางของก้องเมธีวันนี้ทำได้ดีนะครับขวางแล้วก็แทงโต้สิงห์พิชิตพยายามจะเลื้อยจะมัดตีครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดตอนนี้เครื่องเริ่มติดแล้วนะครับสิงห์พิชิต
โอ้โหเดี๋ยวดูครับก้องเมธีต้านไหวไม่ไหวครับความแรงของสิงห์พิชิตครับ ท่องไว้ในใจครับ 200,000 บาทครับโอ้ทีมใหม่ที่นี่ยาแรงเหลือเกินครับนี่คือเวทีมวยรังสิตนะครับเวทีมวยนานาชาติแรงหรือไม่แรงเนี่ยพรุ่งนี้มาพิสูจน์กันนะครับมีเหมือนเดิมครับ 18 นาฬิกา วงในแทงมาก็เสียบคืนครับมีขวางไว้ด้วยครับ ไม่ต้องสนใจแล้วครับไม่ต้องสนใจความสวยงามแล้วครับกระโจนเข้าหารัดล็อกมัดตีครับตอนนี้ครับสิงห์พิชิตครับตีเข่าซ้ายก้องเมธีก็มีโต้มีตอบมาตลอดนะครับ
โอ้โหร้อนละอุเลยครับ สนามมวยนานาชาติรังสิตครับ ร้อนละอุแล้วครับยังเดินอยู่ครับโดนไปก่อน จับมาดูจังหวะจับของก้องเมธีครับ โอ้จับสู้กับมวยเข่าอาชีพได้ถึงจุดนี้ก็ยังไม่เสียเปรียบเลยนะครับตั้งกำแพงไว้กรรมการแยกก่อนครับ
เรียกว่าจับได้ดีนะครับวงในเนี่ยทางด้านของก้องเมธีสิงห์พิชิตไม่สนตอนนี้นี่วิ่งใส่เลยนะครับเรียกว่าตั้งกำแพงหน้ากระโดดเข้าใส่ปล้ำในอย่างเดียวตีพอตีได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยนะครับทางด้านของสิงห์พิชิตยาฉีด 200,000 บาทรออยู่ครับ
อีกคนหนึ่งทรงยังสวยนะครับส่วนอีกคนขยันเหลือเกินครับเดินเข้าหาเจอแข้งวงในตีเข่าขวาครับตีเข่าซ้าย โอ้โหเหลี่ยมนี้ครับเห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับของก้องเมธีนะสิ
โอ้โหน้องหักพี่ครับ นี่ยก4แล้วครับแต่ว่าลูกกำลังยังมีอยู่โดนซ้ายไปก่อนครับถีบไว้ สิงห์พิชิต เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดครับยิ่งโดนก็ต้องยิ่งเดินครับเอาอย่าช้าครับเอาช้ามาช้าไม่ได้นะครับถ้าช้านี่ก้องเมธีเห็นเลยครับว่าเหมือนเริ่มจะยุบอะครับ โอ้โหเมื่อสักครู่โดนหักเอาอีกแล้วครับ ยังไงครับ
โดนแข้งซ้ายไปเยอะๆนี่ทำท่าจะหยุดจะช็อตไปเลยนะครับทางด้านของสิงห์พิชิตทั้งที่เร่งมาดีๆมาโดนหักล้มทีเดียวพอขึ้นมานี่โดนแข้งซ้ายเอาละครับเริ่มจะช้าลงไปแล้วปล่อยให้ทางด้านของก้องเมธีนี่ดูว่าจะชกสบายขึ้นจะมั่นใจจะเดินเบียดเดินขู่เข้าหาบ้างแล้วครับออกได้เนื้อเน้นๆครับตอนนี้ทางด้านของก้องเมธี
โอ้ช้าไม่ได้ครับซอเอสั่งลุยครับ ซอเอสั่งลุยครับเปิดก๊อกสองครับต้องเปิดก๊อกสองเอาโดนแข้งซ้ายมาครับชักจะเงียบๆเหมือนกันครับอ้าวซ้ายของก้องเมธีครับโต้คืนด้วยขวาจับได้เกี่ยวได้ล้มไม่ล้มเททิ้งไปเลย
โอ้ แข้งขาดูอ่อนไปหมดแล้วครับลุกช้าด้วยครับสิงห์พิชิต หมดยกที่4ครับเหลืออีก3นาทีสุดท้ายครับสิงห์พิชิตจิตเมืองนนท์ครับเอายังไงดีครับเงินอัดฉีดเพียบเลยครับ
ครับตอนนี้ก็ต้องเดินเบียดต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วนะครับโอ้โหดูก้องเมธีวันนี้มาเนียนตาเหลือเกินชกละเอียดมากนะครับไม่มั่วไม่ปะทะนี่แหละครับแข้งซ้ายคอยติดดิสเบรกเอาไว้นะครับเรียกว่าทำให้ทางด้านของสิงห์พิชิตนี่พยายามจะเดินก็ยังจับทางไม่ได้นะครับยังเข้าไม่ถึงครับ
ถือว่าพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้ น่ากลัวเลยนะครับก้องเมธี สมัยดังแรกๆนี่ประเภทเข่าเหนียวหนึบครับล็อกได้ตีไม่หยุด แม้แต่ไฟนี้เขาโชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเนี่ยครับวงนอกเขาก็ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยครับ ว่ากลายเป็นมวยฝีมือกลายเป็นมวยครบเครื่องครับ ตอนนี้เหมือนจะสารภาพแล้วนะครับสิงห์พิชิตเพราะว่าช่วงต้นยกที่4ก็งัดมาแบบ มาเร่งเต็มกราฟเหมือนกันครับแต่เอาน้องไม่อยู่ครับพี่ลี
ใช่ไปโดนหักล้มทีเดียวนี่ขึ้นมานี่ดูหมดเลยนะครับดูยุบเลยตอนนี้ก็สงครามบนเวทีนี่ก็น่าจะสงบแล้วนะครับเพราะสิงห์พิชิตนี่ก็พยายามจะเร่งต้นน้ำนะครับแต่พอโดนโต้หนักๆเข้า ยอมไปเองแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวจบคู่นี้นี่เราตามกันต่อที่รถเหล็กนออนุวัฒน์ยิมนะครับ นี่ระดับแชมเปี้ยนเลยนะครับแชมเปี้ยนมวยมันวันศุกร์ครับในรุ่นฟลายเวทครับ112 ปอนด์วันนี้ก็เจอกับ เดชเพชรบอสังประภัยครับ แฝดพี่จากสุราษฎร์ธานีครับวันนี้เพชรเดชชนะไปแล้วนะครับในช่วงแรกครับในศึก PETCHYINDEE ช่วงแรกครับ มาดูเดชเพชรครับจะคว้าชัยชนะตามแฝดน้องได้ไม่ได้ครับคู่ต่อไปรู้เรื่องครับ หมดยกสุดท้ายนะครับ น้องก้มลงไปกราบพี่ครับก้องเมธีรุ่นน้องครับอ่อนกว่า3ปีครับ17กับ20แม่วันนี้น้องโอ้โหชกแบบนี้110 ปอนด์นี่ดูว่าใครก็ได้เลยนะครับถ้าต่อยแบบนี้ครับ
ไฟต่อไปนี่จะเจอใครดีนี่เป็น คำถามครับเพราะว่าวันนี้นี่ชกเนียนตาชกละเอียดเหลือเกิน
สุดท้ายครับ ก้องเมธีวินอุบลครับวัย17 ปีเท่านั้นครับโอ้โหแต่ว่าทองใหญ่เหลือเกินครับ